น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีค่ะ พอมาถึงตรงจุดนี้ก็คือมาซื้อตั๋วด้านนี้นะคะ คนละ ยี่สิบ บาทค่ะ ความสวยงามเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้แล้วค่ะ ซื้อตั๋วมาลงบันไดก็สวยเลยค่ะ ชั้นสองถึงชั้นเจ็ดเดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวตามมานะคะ เดี๋ยวพาไป โซนด้านหลังนะคะ เป็นจุดน้ำตกชั้นที่สองซึ่งขนาดชั้นที่สองก็เริ่มมีความสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงชั้นสี่ซึ่งเขาบอกว่าชั้นสี่เป็นจุดที่สวยที่สุดในน้ำตกเจ็ดชั้นค่ะ น้ำมีปลาสวยงามมากค่ะ นี่แค่ชั้นที่สองนะคะ ไม่กลัวคนเลยค่ะ น้ำตกแต่ละชั้นจะมีชื่อนะคะ อย่างน้ำตกชั้นที่สามจะชื่อว่าลำพูนป่าค่ะ
บอกห้ามผ่านไม่เห็น
ตรงนี้บริเวณชั้นที่สามนะคะ ก็จะพบเห็นต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นลำพูค่ะ ตรงนี้คือบริเวณชั้นที่สี่นะคะ อันนี้คือชั้นที่สี่ยางนา จะสังเกตว่าเนี่ยค่ะ ต้นยางนู่นค่ะ นี่คือบริเวณน้ำตกชั้นที่สี่ชั้นยางนาค่ะ บริเวณโดยรวมของน้ำตกชั้นสี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้องพาไปชมเลยค่ะ เป็นชั้นน้ำตกที่สวยที่สุดของอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาศึกษาเส้นทางการเดินป่านะคะ แต่ว่าไม่อยากเล่นน้ำก็แนะนำให้มาที่น้ำตกชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ดค่ะ ซึ่งจะเงียบหน่อย เพราะว่าลงเล่นน้ำไม่ได้ แต่ว่ามีในการศึกษาพื้นที่ป่าค่ะ ในบริเวณที่มีน้ำลึกนะคะ ก็จะมีป้ายเตือนไว้อันตรายน้ำลึกห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งน้ำบริเวณนี้น่าจะมีลึกความลึกพอสมควรค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากหนีอากาศร้อนๆนะคะ เชิญมาเที่ยวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ